สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับที่สนใจรถมือ 2 ที่บริษัทเพชรยนต์ทุกคนทุกท่านครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งครับเป็กเพชรยนต์ที่บริษัทเพชรยนต์ครับสำนักงานใหญ่แห่งใหม่สุวินวงศ์46 นะครับรถเข้ามาใหม่จะมาจอดที่นี่ทั้งหมด วันนี้ครับมีเข้ามาใหม่นะหลายหลายคันอยู่นะแต่คันเด็ดๆครับเรามี Corolla Cross ครับอันนี้ล็อตเก่าที่เข้ามาก่อนหน้านี้ล็อตก่อนหน้านี้นะครับราคาอยู่ประมาณ549,000นะสำหรับไมล์150,000แล้วก็ 559,000สำหรับไมล์ประมาณ140,000นะครับ ติดจองหมดแล้วทุกคันนะเข้ามา 5 คันนะครับ ติดจองแล้วทุกคันผมย้ำเลยนะ ใช้เวลาประมาณสัก4-5 วันเองนะ ติดจองครบทุกคันแล้ว แต่ไม่ต้องกังวลนะครับ มีล็อตใหม่เข้ามา วันนี้เข้ามาจอดอยู่ 2 คันครับนะวันนี้เข้ามาจอดอยู่ 2 คันนะใครหาอยู่ครับ Cross สเปคเดียวกันเลย แต่ล็อตนี้ราคาจะอยู่ 569,000 แต่คุณได้ไมล์น้อยลงนะเพิ่มแค่หมื่นเดียวแต่ไมล์น้อยลงไป 3-4 หมื่นโลครับผมว่าคุ้มนะ อย่างคันนี้เลขไมล์130,000นะแล้วเดี๋ยวมีจอดอยู่ตรงนั้นอยู่อีกหนึ่งคันครับไมล์120,000เพิ่งเข้ามาจอดรถยังไม่ล้างเลย เป็นรถเช่านะครับ หมดสัญญา สีออกบลอนด์เทาครับ มีใครสนใจบ้างนะ คันนี้มาอยู่ประมาณ130,000ครับ Cross 1.8 Hybrid Smart นะไมล์แค่แสนต้นๆนะ แล้วเดี๋ยวมี Cross Premium ครับ สีขาวจอดอยู่ตรงนั้นด้วย เข้ามาเหมือนกันนะสนใจทักมาได้ 0659513374 Line add ครับ PEK 152 นะ เป็นปี 2021 ครับ รถประจำตำแหน่งพวกนี้เช็คศูนย์ตลอด น้ำไมล์แค่130,000รถสวยสภาพดี 569,000 ครับ ฟรีดาวน์จะผ่อนอยู่ประมาณ 9,000 กลางๆนะ569 ก็ผ่อนสัก 9,500นะฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 9,500 ครับ ไฟได้เป็นโปรเจคเตอร์แบบ LED มี Daylight ให้แล้วนะอันนี้เป็นแบบไฮบริดด้วยนะครับ การประหยัดน้ำมันของเขาเนี่ย จะอยู่ประมาณ 23-24 กิโลเมตรต่อลิตรครับ เป็น SUV ทรง crossover ครับกุญแจ keyless แล้ว มี cruise control ให้ครับ นี่ให้ดูเลขไมล์นะ ไมล์แท้ไมล์เดิม พวกนี้รถประวัติศูนย์เช็คศูนย์ตลอด มีกล้องถอยมีจอ touch screen แอร์ก็เป็นแบบปรับดิจิตอล auto นะแอร์เป็น dual zone ด้วยนะครับสำหรับนี้ แอร์แยกซ้ายขวาครับ จอใหญ่ๆนะเชื่อมต่อบลูทูธฟังเพลงผ่าน YouTube Music Spotify ได้เลยนะรับสายวางสายผ่านพวงมาลัยได้ ผ่านหน้าจอได้ มีกล้องถอยมีจอ touch screen นะครับมีโหมด EV ปรับ drive mode ได้เบาะข้างแน่นๆตึงๆ นี่คือแรกรับเข้าใหม่นะครับ รถหน่วยงาน รถประจำตำแหน่ง พวกนี้เช็คศูนย์ตลอดอยู่แล้ว นี่ให้ดูใบประวัติศูนย์นะเช็คศูนย์ตลอดนะครับแบบนี้เลยนะพวกนี้ก็เข้าศูนย์ทุกหมื่นโลนะครับ ดังนั้นการ maintenance เขาดีตามรอบแอร์แบ็ก7ใบ ความปลอดภัยดี ได้จอ touch screen นะรถสวยฟังก์ชันครบครับ ใครสนใจก็มาจัดได้นะ คันนี้ ไมล์130,000ราคา569นะครับมาดูด้านหลังกันนี่ด้านหลังก็เบาะแน่นๆตึงๆนะ ข้างบนครับพรมเพดานไม่มีรอยยันไม่มีรอยเจิมใดๆสภาพดีสภาพเนี้ยบครับแอร์หลังมีให้แล้ว มีที่วางแขนนะครับแล้วก็สามารถพับลงมาแบบนี้ นะเป็นแบบปรับได้แบบ 40-60 นะครับใครสนใจมาจัดได้นะสำหรับ Cross ครับล็อตที่แล้วเข้ามาประมาณ5วันติดจองไป5คันทั้งหมดนะครับล็อตใหม่เข้ามาไมล์น้อยกว่าเดิมด้วยนะครับสนใจรีบมาจัดได้นะจากไมล์140,000 150,000นะครับเหลือ120,000 130,000แต่ราคาเขาก็จะสูงกว่านิดหน่อย นะราคาเขาสูงกว่าประมาณ10,000เดียวนะสูงกว่า10,000เดียวอะแต่คุณได้แบบไมล์น้อยลงผมว่ามันก็คุ้มนะสนใจมาจัดได้นะครับติดต่อหาผมได้โดยตรงเลย 0659513374 นะปรับเบาะพับหลังได้ 40-60 ครับนะคันนี้ไมล์130,000นี่วนให้ดูรอบคัน สภาพดีนะแล้วเดี๋ยวพาดูไมล์120,000แต่น้องพิงเขาถ่ายอยู่นะครับนะน้องพิงเขาถ่ายอยู่เดี๋ยวผมขอถ่ายคันนี้ก่อนดีกว่าคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันครับเข้ามาใหม่และน่าใช้มาก Altis ครับ 1.8 สปอร์ตปี 2021 เลขไมล์แค่ 100,000 กับอีก 2,000 นะทะเบียน 3090 ครับนะมันก็เป็น Altis ที่ฟังก์ชันมันครบแล้วนะครับได้เครื่อง 1,800 ได้ปี 21 รถประจำตำแหน่งหมดสัญญาเช่าป่าวาศูนย์เหมือนกันนะคันนี้ไมล์ 102,000 ครับราคา 569,000 569 รถสวยน่าใช้ครับทะเบียน 3090 ได้แม็ก 17 ได้ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์แล้ว นะคันนี้ 569 อ่ะนะราคาเท่ากับ Cross เลยราคาเท่ากันเลยคันนี้ได้ปี 21 เหมือนกันแต่อันนี้ไม่ได้ไฮบริดนะอันนี้ป้ายแดงออกมา ประมาณ 989,000 แต่ถ้า Cross เนี่ย 1,019,000 นะ Cross ราคาจะสูงกว่าประมาณ 30,000 บาท ฟังก์ชันข้างในเหมือนกันอ่ะกล้องถอยจอ touch screen cruise control นะแต่อันนี้เขาจะมีในส่วนของตัว เขาเรียกว่า blind spot monitor อ่ะนี่นะเบาะพับได้เหมือนกันนะครับ40-60นะฟรีดาวคันนี้ก็ผ่อนเท่ากันเลยประมาณ 9,500 นะ 9,400 9,500 ประมาณนี้แหละนะครับใครสนใจ Altis ครับคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าใช้นะมีทั้ง Cross มีทั้ง Altis นะครับเข้ามาใหม่แบบนี้สนใจมาจัดได้แล้วข้างหลังตรงนี้มีพวก Camry ด้วยนะ Camry ผมมีราคาเริ่มต้นอยู่ Camry ผมมีราคาเริ่มต้นอยู่ 600,000 กว่าบาทเองนะสำหรับ Camry ที่มันเป็นปีประมาณ 21 นะครับแล้วก็คันนี้เดี๋ยวพาดูก่อนนะสำหรับ Corolla Cross ครับสีขาวมุกคันนี้ Cross สีขาวมุกคันนี้เพิ่งเข้ามาเหมือนกันทะเบียน 21554 คันนี้เป็นรถบ้านนะครับ ตัวไฮบริดพรีเมียม นะเดี๋ยวขอเช็คราคาสักครู่ คันนี้รถบ้านนะครับไฮบริดพรีเมียมสีขาวปี 20 ครับ 699 เองนะไมล์ 100,000 กับอีก 3,000 นะไมล์ 103,000 ครับ warranty แบตก็เหลืออีกประมาณสัก5 ปี 6 ปีประมาณนี้นะ699 ผ่อนประมาณ 11,000 กว่า นะสเปคประมาณนี้นะครับปี 20 แต่ถามว่าคุ้มไหมผมว่าผมมีสีดำอะนะครับไมล์ประมาณนี้แหละ120,000อันนี้100,000นะสีดำไมล์เยอะกว่า20,000แต่ใหม่มา1ปีแต่ได้เป็นตัวท็อปนะครับคันนั้นก็ถ้าเรียนตามตรงราคาจะคุ้มกว่าหน่อย นะครับแต่ถ้าคุณชอบสีขาวก็ต้องคันนี้แหละนะครับรถบ้านมือเดียวนะไมล์100,000กับอีกเศษๆนะไมล์แสนเศษๆครับราคาอยู่699นะราคาอยู่699ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่11,000กว่าๆนะสนใจมาจัดได้เลยนะสำหรับคันนี้ครับฟรีดาวน์ได้นะครับมีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านภายในถ้าเป็น Cross ตัวพรีเมียมจะได้เป็นสีแดงไวน์แบบนี้นะครับมี ใบปลอดศูนย์ห้อยอยู่มี cruise control กล้องถอยจอ touch screen ครับแต่อันนี้ท้ายจะเป็นเปิดแบบไฟฟ้าแล้วนะ สำหรับถ้าเป็นตัวพรีเมียมแอร์หลังเบาะหลังพับได้เหมือนกันแต่ท้ายเขาจะเป็นแบบไฟฟ้าแบบนี้ นะครับ แต่ถ้าเป็นตัว Smart เนี่ยท้ายไม่ใช่ไฟฟ้านะ แต่ผมว่ามันก็เพียงพอเนาะถามว่าไฟฟ้าจำเป็นไหมก็ระดับหนึ่งอ่ะก็มีไม่มีผมว่ามันก็นะไม่มีก็ได้ นะครับอ่ะใครสนใจก็คันนี้ครับ699ฟรีดาวน์ได้นะครับมาดูคันต่อไปคันนี้ 2.0 รุ่น G เป็น Camry บ้างแล้วนะครับทะเบียน 3072 นะ Camry 2.0 G เดี๋ยวขอดูเลขไมล์ครับเพื่อเช็คราคาเขา อ่ะคันนี้ไมล์อยู่100,000นะไมล์อยู่100,000ครับปีน่าจะ20ไหม นะปี20หรือเปล่าเดี๋ยวผมขอเช็คนะครับเดี๋ยวผมขอเปิดเช็คดูนะคันนี้เพิ่งเข้ามาเหมือนกัน นะเข้ามาวันนี้ครับเข้ามาพร้อมกันเลย นะสำหรับ Camry คันนี้ สักครู่นะครับ Camry คันนี้ทะเบียน 3072 ปี 19 ปลายปีจด 20 นะครับไมล์100,000ราคา 699 นะ Camry สเปคประมาณเนี้ยปี 19จด20เนี่ยผมมีราคาเริ่มต้นอยู่ 639 นะคันนั้นไมล์ประมาณ170,000ปีนี้แหละนะปี 19.20เนี่ยแหละราคาจะ 639 เองแต่คันนี้ 699 ไมล์มันน้อยกว่านะไมล์มันน้อยกว่าประมาณ 60,000 โลนะครับสนใจ Camry นะผมมีทั้ง 2.0 ทั้ง 2.5 สนใจรุ่นไหนแบบไหนทักกันเข้ามาได้มาคันต่อไปคันนี้ก็เพิ่งเข้ามาเหมือนกัน นะครับสำหรับ Altis ครับ Altis คันนี้เพิ่งเข้ามาจอดเลยนะครับวันนี้สดๆร้อนๆ 1.6G ปี 20 สีขาวไมล์150,000 459นะครับปี 20 459 แล้วก็ผมมีสเปคประมาณเนี่ยไมล์สัก170,000นะ429 เองถูกกว่านะครับสนใจมาติดต่อได้เลยนะคันนี้ต้องขออนุญาตนะเจ๊คนนี้ นะครับถ่ายแป๊บหนึ่งคันนี้ไมล์120,000ครับเพิ่งเข้ามานะเข้ามาพร้อมกับคันแรกที่ผมถ่ายให้คุณดูอะนะครับรถยังไม่ล้างเลย 1.8 Hybrid Smart นะครับคันนี้ราคาอยู่ 569,000 เท่ากันเลย เลขไมล์120,000นะครับคันแรกไมล์130,000เนาะคันนี้ไมล์120,000ให้ดูแบบแรกรับคุณดูดินะสภาพดีนะร่องรอยแทบไม่มีนะครับร่องรอยแทบไม่มีนะครับเป็นรถประจำตำแหน่งหมดสัญญาเช่าครับคันนี้ฟรีดาวก็ผ่อน rate เท่ากันเท่ากับคันแรกประมาณ 9,400 9,500 ประมาณนี้แหละนะครับมีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านนะครับแล้วก็ตอนนี้ตามที่บอกไปนะมีโปรรับประกันเครื่องเกียร์ให้คุณ1ปีนะซ่อมศูนย์นะครับเบาะหลังพับได้ภายในสีดำแอร์หลังมีเป็นรถประจำตำแหน่งนะครับประวัติศูนย์ คันนี้ไมล์น้อยกว่าคันแรกที่พาคุณดูนะ10,000 โล นะสนใจมาจัดได้เลย นะฟรีดาวน์ได้นะครับมีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านคุณทั่วไทยนะครับสนใจรีบมาจับรีบมาจองกันนะแล้วก็มาดูคันต่อไปนะครับคันต่อไปมาดูโซนนี้นะเผื่อใครอยากได้ Camry นะครับ 2.0G ผมมีปี 20.21 มีปี 21 แท้ๆนะครับคันนี้ติดจองแล้วนะขอเอามาเป็นโมเดลหน่อยคันนี้ลูกค้าผมเองนะรอมารับนะวันอาทิตย์นะผมมีไมล์ประมาณสัก100,000อ่ะปี 21 เลยนะราคาแค่729เองนะได้เป็น Camry นะครับโฉมนี้ มีปี 20 มีปี 21 นะครับราคาอยู่ 719 729 เป็นสีขาวมุกด้วยนะ รถที่สมรรถนะดีนะครับผมสังเกตนะหลายๆท่านนะครับทักมาหาผมเนี่ย จะเทียบกันระหว่าง Cross กับ Camry เพราะอะไรราคามันใกล้กันผมยกตัวอย่างอย่าง Camry คันเนี้ยปีแบบ 21เงี้ยใช่ไหมราคามัน 729ไม่ใช่คันนี้นะหมายถึงคันที่เรามีสต็อกนะ ปี 21 ราคา 729 แต่ถ้าเป็น Cross เนี่ยปี 21 เนี่ยราคามัน 699 แต่มันได้ไฮบริดพรีเมียมอะไรแบบเนี้ยนะหรือไฮบริดพรีเมียม safety อะไรแบบเนี้ยราคามันใกล้กันมัน diff กันแบบ หมื่นสองหมื่นอะไรประมาณนี้นะครับลูกค้าก็เลยเทียบกันนะระหว่าง Cross กับ Camry เยอะนะคันนี้น้องเขาจะเอาไปล้างแล้วนะครับผมถ่ายโฉบๆให้ดูเดี๋ยวน้องเขาจะเอาไปล้างแล้วนะครับใครสนใจมาจัดได้นะไมล์ 120,000นะครับไมล์ 120,000รถสวยสภาพดีฟรีดาวน์ได้นะครับผ่อนอยู่ 9,400 9,500เนี่ยนะน้องเขาล้างอยู่ทำความสะอาดได้เลยนะครับทำตาม process ได้เลยให้ดูใบประวัติศูนย์นี่มีใบประวัติศูนย์ห้อยอยู่นะครับมีกล้องถอยจอและสกรีนรถหน่วยงานรถประจำตำแหน่งมือเดียวเบาะแน่นตึง นะครับสนใจคันนี้มาจัดได้นะผมว่าคันนี้จะไปก่อนเพื่อนนะครับในคลิปเนี่ยนะคอร์สเพราะว่าอย่างที่ผมบอกคุณไปเนอะล็อตที่แล้วนะครับเข้ามา5คัน5วันติดจองทุกคันแล้วนะล็อตที่แล้วที่ไมล์ 150,000ไปหมดแล้วนะครับนะสนใจมาจัดได้เลยแล้วก็มีอัลติสครับคันนี้หลุดจองมา หลุดจองไม่ใช่อะไรนะลูกค้ามาดูแล้วเปลี่ยนเป็น Vios นะครับเพราะเขาซื้อสดนะมันก็งบประหยัดนะครับคันนี้เพิ่งเข้ามาไม่นานนะครับเผื่อใครสนใจนะสำหรับอัลติสครับ 1.6 รุ่น G ปี 2019 เลขไมล์อยู่ 140,000 คันนี้ครับโฉมยอดนิยมและฟรีดาวน์นะ ค่าตัวของเขาถ้าฟรีดาวน์จะผ่อนเท่าไหร่เองคันนี้ผ่อนประมาณ 6,300 ได้ปี 19 นะครับ 1.6G ไมล์ 140,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 6,900 ตลอดสัญญานะสนใจมาจัดได้แล้วก็คอร์สคันนี้แหละที่ผมแนะนำคุณนะ คอร์สไฮบริดพรีเมียมตัวท็อปนะครับ รถบ้านตัวท็อปเดี๋ยวเช็คไมล์นิดนึง นะคันนี้น่าใช้นะไมล์แค่ 120,000นะครับ คอร์สไฮบริดพรีเมียมคันนี้ไมล์ 120,000 สภาพดีตัวท็อปครับตัวพรีเมียมมันจะมีกล้อง 360 องศาให้คุณแล้วนะ มี rack หลังคาคันนี้ปี 21 นะครับปี 21 ในราคาแค่ 699 นะคันนี้คุ้มนะครับคันสีขาวที่ผมพาคุณดูเป็นตัวรองท็อปปี 20 699 ไมล์แสนเดียวคันนี้ไมล์ 120,000นะ699 นะถ้าเป็นผมนะจากใจนะผมเอาคันนี้เพราะอะไรหนึ่งเลยรุ่นมันท็อปกว่าป้ายแดงมันแพงกว่าประมาณ 80,000 นะรุ่นท็อปเนี่ยมันมีกล้อง 360 องศามี rack หลังคานะครับให้คุณแล้วนะใครสนใจคันนี้มาจัดได้สำหรับ Cross ครับสีดำได้ตัวท็อปฟรีดาวน์ค่าตัวเขาผ่อนอยู่ประมาณ 11,600 นะ699 ได้ปี 21 ได้ไฮบริดพรีเมียมไมล์ 120,000 คุ้มครับคันนี้มาดูคันต่อไป อันนี้ไมล์170,000ครับ ไมล์170,000ปีของเขาก็คือปี 2020 ครับรถประจำตำแหน่งไมล์170,000ราคา 429 นะคันนี้ฟรีดาวก็ผ่อนอยู่ ฟรีดาวผ่อนอยู่ 7,200นะครับได้ New Altis โฉมนี้นะครับสนใจรุ่นไหนแบบไหนทักมาได้นะวันนี้พามารับชมรถเข้าใหม่ล้วนๆเลยนะหวังว่าจะมีถูกใจพี่ๆสักคันหนึ่งนะครับพาดู Cross เข้ามาใหม่นะมี Altis เนาะทั้งโฉมแบบนี้ราคาเริ่มต้นอยู่ 379ผ่อนอยู่ 6,300 เองนะรถสวยน่าใช้อีกหนึ่งคันครับใครสนใจมาจัดได้สำหรับ Altis คันนี้นะวันนี้ประมาณนี้ดีกว่านะครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ครับจะได้ไม่พลาดนะครับอัปเดตรถสวยเข้าใหม่ที่เพชรยนต์นะอันนี้โฟกัสที่อันนี้เลยนะน้องในทีมผมครับชื่อน้องเอิญน้องเอิญฝากช่องหน่อย
ขอช่องไหนคะ
ช่องอาคูบต้าที่เราทำอะ
ช่องหนูมีรถมือสอง
อะไร
รวมรถมือสองช่องหนึ่ง
รวมรถมือสองนะครับรวมรถหมูรถไก่
ก็ กระบะ
กระบะ
มือสองแล้วก็วีออส
search ว่าเอิญเพชรยนต์
ไม่ค่ะ ขึ้นเลย
อ่ะตามนั้นนะครับก็ลองไปติดตามช่องน้องเขาได้อันนี้น้องในทีมผมนะฝากไว้ด้วยนะครับระวังรถข้างหลังนะวันนี้ประมาณนี้นะครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พี่ๆจะได้ไม่พลาดนะครับอัปเดตรถสวยเข้าใหม่แบบนี้สดๆร้อนๆเลยนะมาถ่ายกันแบบนี้เนี่ยผมถ่ายให้ดูวันที่17นะเวลา4 โมงกว่าๆแล้วผมลงเลยนะวันนี้ประมาณนี้ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ